สิบห้านาทีผ่านไปนะครับ แล้วก็ตั้งไว้สิบห้านาทีครับ สิบห้านาทีผ่านไปนี่ไวเหมือนโกหกเนาะนี่ ตับหมูแช่แป้งมันน้ำมันน้ำแป้งมันหมักไว้ ตอนนี้ จะใส่น้ำลงไปในกระทะก่อน นะครับ ขวดเดียวไม่พอสองขวดครับเปิดแก๊สครับ เร่งไฟให้เดือดก่อนนะ ให้น้ำเดือด เราจะเอาหมูเนี่ยที่หมักเนี่ย ไปลวกน้ำร้อนได้อย่างที่ได้ ตอนนี้น้ำเดือดเนาะน้ำเดือด ให้มันเดือดเต็มที่เลยเขาตอนนี้น้ำเดือดนะครับผมจะปิดแก๊สนะครับและผมจะเอาไว้นี้นะ เสร็จน้ำนิดหน่อย ลง นะครับ หลังจากที่ผมใส่ไปห้านาทีนะครับ ก็ผมจะมาให้ดูว่า ตับหมูวันนี้มันสุกไหม ไว้ห้านาทีนะครับ จับนาฬิกา เคล็ดลับที่ไม่ลับ จับนาฬิกาแล้วตอนนี้นะครับอ่าเดี๋ยว ห้านาทีแล้วก็จะตักขึ้นมา เอาละครับนี่เขาเรียกว่า ใช้คำว่าลวกน้ำร้อนเนาะ หรือว่าแช่น้ำร้อน นะก็แล้วแต่ใครจะ คิดแบบไหน แต่ต้มน้ำร้อนให้มันเดือดเต็มที่แล้วก็ปิดแก๊ส นะแล้วก็ใส่หมูลงไป นะครับ เอ๊ ยอดสุดยอดเอารอ รอห้านาทีเบรก เบรก คลิปนี้สนับสนุนโดยน้ำแกงส้มตาลุงหรอยสูตรเข้มข้น เจ้าตำรับแกงส้มปักใต้ หาซื้อได้ ทุกช่องทางที่มีขายนะครับ ไตปลาแห้งสำเร็จรูปตาลุงหรอยฉีกซองกินได้เลย นะครับอันนี้ไม่ต้องปรุงที่เหลือพับ ใส่ตู้เย็นไว้ อร่อยเหมือนเดิม เอาละครับตอนนี้ห้านาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ นะครับตอนนี้ก็ผมต้องการสะเด็ดน้ำก่อน วิธีการสะเด็ดน้ำแบบไม่ต้องไปตั้งนะแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องไปตั้งรอนะเรา โยกอย่างนี้ เดี๋ยวมันก็หมดนะอืมอย่างนี้ นะครับอืม ขนาดเชือดแล้วยังกระโดดได้ เห็นไหม เริ่มน้อยแล้วจะหมดแล้วอ่า เวลาทอดน้ำมันเหมือนกันครับ นะถ้าเราไม่ไม่มีหลายเมนูนะเราไม่ต้องตั้งรอเลย เราเสด็จแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะหมดสุดท้ายมันก็หมดนะครับ เอาละครับเดี๋ยวลุงร้อยมาใส่เอา ภาชนะอย่างดีเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผัดแล้วออกมายังไงครับ